เป็นยังไงบ้างคะได้มาเป็นโชว์ด้วย
ต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากๆครับผม อ๋อโอเคสวัสดีครับ
โอเคเอาใหม่นะ3 2 1
สวัสดีครับพวกเรา
BadGuyMyBoss ครับ
ให้แนะนำทีละคน
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมกาดกับพสุภาครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเจมส์นะครับ jamesprescott นะครับ
สวัสดีครับ ผม PerthNapat ครับ
สวัสดีครับ ผม KinAnakinนนทิประสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับผมแฟมนะครับแฟมตนุภัทรพุ่งสุวรรณครับ
สวัสดีครับผม NickGaksch นะครับ
สวัสดีครับผมเวกเตอร์สุภมนพัฒนาชัยเลิศครับ
เป็นยังไงบ้างครับถึงกำไร ทุกคนเจ็ดใช่ไหม
เจ็ดสีครับ
เป็นยังไงชอบแบบไหน เริ่มจากคุณค่ะ
ครับของผมก็เป็นสีส้มนะครับก็ สวยมากๆครับ
ดังๆหน่อยพูดดังๆแนะนำทีละคนเข้ามาตรงกลาง
ค่อยๆไล่มาต่อเลยพี่นิก
ครับสำหรับของนิกนะฮะจะเป็นสีเหลืองนะครับจะช่วยในเรื่องของหน้าที่การงานเนาะที่เขาบอกไปว่าใครเจอเจ้านายดุเนี่ยต้องมีสีเหลืองติดไว้
ใช่
พี่กาใส่ก่อนเลย
ส่วนของแฟมเป็นสีเขียวนะครับ เป็นสีเขียว แน่นอนว่าสวยมากๆแน่นอนใช่
เหมือนกันคือ
ดีนะ แล้วนี่ของกาดเป็นสีดำครับผมสำหรับวันเสาร์ครับ เป็นช่วยเรื่อง เงินทองครับผมหมอบอกมา
เงินทอง
ของสำคัญเลยอันนี้
โอเคครับของเจมส์นะของเจมส์ก็เป็นสีดำเช่นกันฮะเกิดวันเสาร์เหมือนกันนะฮะก็จะช่วยเรื่องไล่สิ่งชั่วดีเอ้ย
ไม่ดี
สิ่งไม่ดีออกนะ
ครับของเพิร์ธนะครับสีขาวครับ ก็เสริมพลังงานบวกแล้วก็ จิตใจสงบ เราอยู่แบบว่าแจ่มใสในทุกวัน
ครับส่วนของผมนะครับพิมนะครับใส่เป็นสีชมพูนะครับชื่อเรื่องของความรักนั่นเองนะครับ
ความรัก
เราเรียบหรูดูดีมากๆเลยนะสำหรับแบรนด์LUCKANAนะครับ
ครับ
แต่คนคิดว่าความมูมันเกี่ยวกับชีวิตเราหรือว่ามันส่งเสริมชีวิตเราได้
โอ้นี่ผู้เชี่ยวชาญผมมีผู้เชี่ยวชาญมาด้วย
ผู้เชี่ยวชาญคนนี้เลย
พอดี เชิญมาพอดีเลย
ครับสำหรับตัวนี้รู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งส่วนดีกว่าในชีวิตของเราเป็นเรียกได้ว่าเป็นแบบเหมือนที่ยึดเหนี่ยวจิตใจใช่อย่างน้อยแบบว่าวันหนึ่งเราอาจจะแบบว่าประสบแบบรู้สึกแบบ ไม่ค่อยโอเคกับในชีวิตเนาะแต่เราก็อยากมีสิ่งแบบบางอย่างเช่นแบบวัตถุมงคลหรืออย่างเช่นแบบตัวนี้เองแบบของLUCKANAนี่เองก็แบบสามารถพกติดไว้ได้แบบว่าเป็นแบบเครื่องยึดเหนี่ยวในประจำวันของเราเนาะ
ใช่ แล้วด้วยความที่เขาทำเป็นแบบแฟชั่นด้วย มันจะแบบไม่ได้ดูว่าเรามูมากเกินไปเพราะบางคนเขาจะชอบแบบว่าไม่อยากให้ดูแบบว่าเราแบบ
เหมือนมูมากจนเกินไป
ตัวนี้สำหรับแบบว่าใครที่ทำงานออฟฟิศหรือแบบมียูนิฟอร์มที่มันบังคับเลยนะหมอช้างแนะนำบอกว่าเราเลือกเป็นกำไลก็ได้ในการที่จะใส่ในเรื่องของแบบสีแต่ละวัน
ใช่
ใช่
ใส่ได้ทุก everyday look แน่นอน เพราะว่าไม่แบบโดดเด่นจนเกินไปแล้วก็ยังมีความแฟชั่นอยู่
ใช่
อยากให้ฝากว่าถ้าใครสนใจต้องมายังไงบ้าง
อืม
ครับผมถ้าใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับผมที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมจะมีบูธของ LUCKANA อยู่นะครับ มากันเยอะๆนะครับผมบอกเลยว่าความปังปังแน่นอน
แต่ว่าตอนนี้สั่งซื้อออนไลน์ก่อน สั่งซื้อในออนไลน์ก่อนเพราะว่า ตอนนี้คือเพิ่งเปิดตัววันนี้วันแรกแล้วก็สามารถจับจองในออนไลน์ได้เลย เพราะว่ามีครบทุกสีแน่นอนในตอนนี้
แล้วก็ใครอยาก สำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดตามได้ที่เพจของ LUCKANA หรือว่าทางเพจช่องทางของหมอช้างเนาะเขาน่าจะอัปเดตอะไรต่างๆลงไปครับ
เป็นไงบ้างซีรีส์จบไปเดือนกว่าแล้วแต่ความนิยมเราก็ยังแบบ ได้อยู่
นะครับ บอสเจมส์
ไงบ้าง
ครับท่านเอลิส
ครับผมก็ซีรีส์จบไปแล้วนะก็ เสียดายนิดนึงฮะก็เสียใจคิดถึงแบบ ตอนที่ถ่ายแล้วก็ตอนที่แบบนั่งดูผลงานด้วยกันแต่ก็อยากขอบคุณทุกคนนะที่ออกมา เพราะว่ากระแสตอนนี้ก็ยังแบบยัง เขาเรียกไงนะ hype กันอยู่เหมือนเดิม
ครับ
ยังอินกันทุกคนที่ยังดูไม่จบก็ยังตามไปดูหรือว่ามีคนที่ดูใหม่ด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่
ก็เลยขอบคุณมากแล้วก็เดี๋ยวเราจะอยู่ support กันไปแล้วก็อยู่ให้ความสุขกันไปเรื่อยๆนะก็อยากจะขอบคุณนะครับ
ใช่ครับขอบคุณครับ
รู้สึกไงพอซีรีส์จบแต่แฟนคลับไม่จบเขาก็อยากเห็นภาคสอง
เฮ้ย
มันมีผลมันมีเป็นนี่นะ มันมีทิศทางการไปไหม
มีทิศทางการไปไหม
ตอนนี้มีทิศทางครับมีทิศทางไปเอ็นไปทางที่ดีแล้วกันนะ
อะยังไงบ้างเจมส์แล้ว
ก็เริ่มมีคุยคุยบ้างแล้วครับผมทางหลังบ้านครับผมแต่ยังไม่ถึงเข้าแบบเป็นแบบ process ในการแบบยังอยู่ใน process การคุยอยู่ครับผมยังไม่ได้เคาะอะไรขนาดนั้น
แต่ภาพรวมรู้สึกพวกเราแบบเป็นเกียรติมากรู้สึกดีใจมากๆที่แฟนคลับชื่นชอบและอยากให้มันมีมันต่อเรื่อยๆรู้สึกว่าประสบความสำเร็จในด้านที่ทำให้แฟนคลับมีรอยยิ้มไปกับมันด้วยครับ
ถ้ามันจะต้องมีจริงๆในปีหน้าคิดไหมว่าอยากเป็นแบบไหน
ผมว่าแต่ละคนอะ
จริงๆ
ไม่เหมือนกัน
ใช่ ตอนเนี้ยก็คือมีคุยกันแล้วครับว่า แต่ว่าก็มีต่างกันบ้างแล้วก็มีคนที่เห็นเหมือนกันบ้างอาจจะเป็น เนื้อเรื่องที่อาจจะดุขึ้นหรือว่าหวานขึ้นอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ตามสไตล์ของคน
ไม่งั้นเริ่มจากคุณดีกว่าครับของเราจะยังไงจะกลับมาเป็นคนดีไหมซีซั่นสองหรือว่าเป็นอย่างนี้ พวกเรา
มันต้องใช้คำว่าต้องรอดูดีกว่า เพราะว่าคือ
ไม่เอาอยากรู้เลย
อยากรู้เลย
ไม่เอา สมมุติเลย
จะต้อง
ซีซั่นสองเหรอ
สมมติ
สมมุติว่าอยากให้เรื่องเป็นยังไง
ถ้าอยากเป็นคนดีครับ
อยากเป็นคนดี
อยากเป็นคนดีบ้าง
ก็ ต้องบอกเลยว่าที่เราเห็นกันจบไปล่าสุดเนี่ยเราก็ยังไม่ได้เฉลยหรอกว่าเทียนายตายจริงหรือไม่ได้ตายจริง
เฮ้ย
เฮ้ยคนลับเหรอ
ไม่ใช่ตัวละครลับ
ยิงเข้าขนาดนั้นยังรอดอีกเหรอ
เฉียวหูเฉียวหู
ผมบอกเลยว่าเฟยหลงจริงๆแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่จิตใจอาฆาตขนาดนั้นเขาอาจจะแค่ยิงเฉียว ไปนิดนึงก็ได้ผมอาจจะตกใจสลบไป
อันนี้มันเรื่องจริงในพล็อตหรือว่าเรา
อันนี้เรื่องจริงในพอที่กำลังคุยกันอยู่ครับ ไม่รู้
เออ
แล้วใครประกันตัวผมออกมายัง
อ๋อนี่ไงของเราอยู่ภาคต่อไง
อ๋อภาคต่อ
หนังที่เข้าโรงอยู่ตอนนี้ไง มีในนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะ
เข้ามาเกี่ยวกับอ่ะคู่เราเป็นยังไงบ้าง
ครับ
รักกันมากขึ้นหรือว่ารักกันแบบยังไง
บอกเลยว่าก็ต้องรักกันมากขึ้นแน่นอนอยู่แล้วครับ แต่ซีรีส์ถ้าเกิดว่ามีขึ้นมาจริงๆก็อาจจะรู้ลึกซึ้งถึงความสัมพันธ์ของเฟยหลงและรันมากขึ้น
ใช่จะได้เห็นมุมของเฟยหลงบ้าง
ใช่ว่า
สรุปเป็นจอหมังเวท
ใช่
เฮ้ย
ถ้าเขาบอกจินตนาการเนี่ย
เอาได้
อาจจะใช่ก็ได้เออ
Doctor Strange เลย
ใช่
อะไรได้คู่ดีไซน์คู่เราอ่ะต้องรักในแนวไหน
พีพี
คนกับเปรต
โอ้ย
เอ้ามีนะมี
ถ้าสมมุติว่าอยากดีไซน์ใช่ไหมครับ อยากดีไซน์ให้ออกมาเป็นแบบว่าเป็นย้อนกลับไปก่อนที่เกิด Bad Guy แล้วกันครับใช่
วัยรุ่นวัยรุ่นเนอะ
ว่ามันผ่านอะไรมากว่าจะได้รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ต้องมาเจอกับเจมส์
ใช่ใช่ครับ มีความเชื่อมโยง
แต่เราเป็นเพื่อนที่แสนดีหรือเราจะทำอะไร ถ้ามีซีซั่น2
ถ้ามีซีซั่น2นะฮะเป็นไปได้ก็อยากหักหลังนะครับ
เฮ้ยเขาอยากหักหลังเขาอยากเป็นคนร้าย
ดีนะ ดีนะ ตัวละครดูมีอะไรใช่
อันนี้ก็คือหักหลังเลย
อยู่ดีตัวละครก็แบบพลิกบทบาทขึ้นมาเลยน่าสนใจนะน่าสนใจน่าสนใจ
มันไส้ใครที่สุดถ้าหักหลังนะ
มันไส้อันที่สุดอ่ะ
ที่ยืนอยู่เนี่ย
มันไส้ที่สุดแล้ว
ก็ร้องไห้เอะอะก็
ในเรื่อง
ไปหาเอะอะ
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
น่าจะอินนะอันเนี้ย
โมโหเหรอ
ใช่ดูออกทางโกรธ
ทั้งหมดเขาก็ยอมทุก EP นะ
ใช่ครับ
ก็ถ้าสังเกตจริงๆอ่ะปัดเป็นคนเริ่มเสมอ
ใช่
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 แต่ปุ๊บสักไอ้นี่เลย
ใช่แต่ปุ๊บ spark เลย แล้วแม่แม่ก็คือแบบว่าห่วงลูกมากแบบอย่ามาทำลูกฉันอย่าแต่ลูกพุ่งไปก่อนเลย
ห่วงตัวแต่พร้อมเสนอตัว
เออ ประมาณนั้นนะ
คู่เราเป็นไงบ้างถ้าต้องดีไซน์อาเจมส์ก่อน
รอบนี้เหรออ้าวเอาเจมส์ก่อนได้
จริง ๆ ผมก็
อดใจไม่ไหวแล้ว
เราไปตัวเยอะนะอาเจมส์ก่อน
ผมถ้าเรื่องต่อไปหรือว่าซีซั่น2นะครับ ก็อยากให้เนื้อเรื่องในมุมมองผมมีเนื้อเรื่องที่รุนแรงขึ้นดีกว่า เพราะว่าเราก็อยากโชว์อีกมุมนึงของเอลิที่แบบจากมันแรงอยู่แล้วแล้วก็แรงกว่านี้อีก
อันที่หนึ่งแรงไม่พอเหรอซีซั่นหนึ่งอะ
มันต้องยังไงอ่ะ
ต้องฆาตกรรม
อยากให้มีคดีที่ใหญ่กว่านี้ที่ไม่ใช่แค่อสังหาที่มันลึกลงไปอีกอะครับที่อาจจะแบบเกี่ยวกับครอบครัวหรือว่าเป็นการเขาเรียกไงนะ
ไม่รู้สิ
มีตัวละครอีกตัวหนึ่งเข้ามาละกันดีกว่า ที่เข้ามาพลิกเนื้อเรื่อง
ซึ่งในตัวละครตัวหนึ่งพร้อมกัน
น่าเนี่ย
ได้แล้วครับพล็อตเรื่องพร้อมแล้วครับ
โอเคเจอกันนะครับซีซั่น2
ฝากผู้จัดด้วยนะครับผมยังไงได้พล็อตเรื่องเรียบร้อยแล้วตอนนี้ character ผม
แล้วเรา
เอาผมเหรอ ผมอ่ะอยากสลับ character บ้างรอบแรกเนี่ยรอบเนี้ยเราเป็นคนเรียบร้อยไปแล้ว รอบหน้า อยากจะเป็นคนร้ายๆบ้าง เพราะว่าน่าจะแบบว่าเรายังคิดไม่ถึงเลยว่าตัวเองอ่ะจะสามารถเล่นร้ายได้ไหมเพราะหน้าแบบเนี้ย แล้วต้องไปเล่นร้ายอ่ะจะทำให้คนเชื่อได้หรือเปล่า อันนี้มันท้าทายดีเลยแบบสนใจมาก
เราอยากเอาคืนเขาบ้างไหมเพราะว่า ซีซั่นหนึ่งเราได้เรื่องแรกเราโดนกระทำมาทั้งเรื่อง
<laughs> ผมเลยเลือกอยากเป็นคนร้ายๆนี่ไง
อยากเอาคืน
อยากเป็นผู้กระทำบ้าง
ใช่ อยากเป็นคนเอาคืนบ้าง
พอซีรีส์มันจบได้รับความตอบรับนี้เราอยากจะขอบคุณใครหรือความรู้สึกยังไงแต่ละคนพูดกัน
เริ่มจากคุณคิม
ก็
ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ติดตามมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลยยังคอยให้กำลังใจกันตลอดทุกครั้งที่มาก็มาเจอกันอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าอบอุ่นมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับทุกๆอย่างนะครับที่ทุกคนมอบให้กับเราแล้วก็ร่วมทางกันมาจากวันแรกจนถึงวันนี้นะครับกับ
ใช่
BadGuyMyBoss เราทุกคนนะครับ ก็ ฝากเอ็นดูพวกเราไปนานๆด้วยนะครับผม
ครับ
ครับก็อยากขอบคุณแฟนๆนะครับ ทุกท่านที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ซีรีส์จบแล้ว แต่ก็ยังอยู่กับพวกเราอยู่ ก็อยากให้ติดตามพวกเราทั้ง 9 คนเลยนะครับไม่ใช่แค่ 7 ทั้ง 9 คนเลยก็ ไม่ว่าใครจะเดินไปที่ทางไหนก็อยากให้ติดตามทุกคนด้วยนะครับ
ก็สำหรับตัวเจมส์นะก็น่าจะพูดขอบคุณไปหลายรอบแล้วก็ยังอยากขอบคุณเหมือนเดิมนะตั้งแต่วันแรกเลย แล้วก็จะมีงานอย่างนี้มาคอยอัปเดตทุกคนเรื่อยๆนะฮะก็อยู่ติดตาม support กันไป แล้วก็ รับรองนะว่าปีหน้ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนกันรอกันนะครับผม
ครับผมสำหรับผมเองก็เช่นเดียวกันครับ อยากขอบคุณทั้งทีมงานขอบคุณช่อง 8 แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับซีรีส์นี้ แล้วก็แฟนๆที่ให้การ support แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนด้วยที่แบบให้คนตัวเล็กๆอย่างพวกเราได้ไปอยู่ในพื้นที่สื่อของทุกคนนะครับผมขอบคุณมากๆตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กอยู่ ถึงจะสูง 190 กว่ากัน แต่ก็ตัวเล็กครับ
สำหรับผมผมก็รู้สึกว่าอยากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับ ทุกๆคนที่คอย support กันมา รวมถึงเวลามางานก็มาหากันก็รู้สึกว่ามันรู้สึกอบอุ่นจริงๆครับเหมือนที่พี่คินบอกว่า พวกเราก็เดินทางมาด้วยกันสักพักหนึ่งแล้วเกือบจะปีแล้วครับ ปีกว่าละก็อยากให้ติดตามพวกเราไปเรื่อยๆ แล้วก็ support พวกเราในทุกทิศทางเลยนะครับขอบคุณครับ
สำหรับตัวนี้เองนะรู้สึกว่าอยากขอบคุณโอกาสจากทุกๆฝ่ายดีกว่า แล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสพวกเรานักแสดงทุกๆ คนเลย วันนี้ที่ไม่ได้มาด้วยนะครับก็ขอบคุณโอกาสจากทุกๆคนมากนะครับ
ก็สุดท้ายเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนครับทุกแฟนคลับ follower และทุกๆคนเลยครับ ที่ติดตาม BadGuyMyBoss มาตั้งแต่ยังเป็นหนังสือเล่มนิยายจนตอนนี้กลายเป็นซีรีส์ที่มีทั้ง 13 ตอนนะฮะสนุกมากๆเลยฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่แบบติดตามพวกเราจนมาถึงจุดนี้นะฮะ
ครับ
ถ้าไม่มีทุกคนนี่บอกเลยว่าเราก็คงไม่ได้มาจุดนี้หรอก
ใช่
แต่ว่ายังมีย้อนหลังให้รับชมกันอยู่
ใช่ทางไหนครับน้อง น้องเอง
น้องเอง
น้องนี้แหละ ครับผมก็ซีรีส์ของพวกเรานะครับถึงจะจบไปแล้ว แต่ BadGuyMyBoss เจ้านายรายลักษณ์ยังสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ทางแอปวิวนะครับ และ GagaOOLala ครับสำหรับ Interfan and English.
So you can watch our series BadGuyMyBoss on the Viu application and GagaOOLala. So see you guys on there. Hope to see you guys soon in the next event. So thank you so much. Take care.
แฟนมี
แฟนมีต
แฟนมีต
มีติดตามให้ เร็วๆนี้แล้วกัน
ต้องรอดู
ต้องรอดูครับต้องรอดู
ติดตามเร็วๆนี้ดีกว่า
ใช่ครับ
เพราะว่าตอนนี้ที่มีเข้ามาก็ จำนวนหนึ่งแล้วครับผม แฟนๆที่อยู่ต่างประเทศตอนนี้ก็รอได้เลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอพักนี้นะคะกล้องนี้นะคะ กล้องนี้นะ1 2 3ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวกล้องนี้ต่อนะตรงนี้ครับด้านนี้นะ1 2 3
กล้องนี้ค่ะ1 2 3
อะไรนะ
เอาเลยเขายกมือ
กล้องนี้ด้วยนะคะ1 2
กล้องไหนต่อครับกล้องนี้นะ
นะคะ